พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับ Arrow Syndicate ธานินทร์ ตันประวัตินะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Arrow Syndicate จำกัดมหาชน ธุรกิจของ Arrow เนี่ยธุรกิจที่ทำท่อสำหรับงานระบบในอาคารท่อสำหรับงานระบบอาคารนั่นหมายถึงว่าเราพึ่งพิงธุรกิจก่อสร้างเป็นหลักการที่ธุรกิจก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยดูชะลอตัวลงไปก็ตามสถานการณ์ของโลกตามสถานการณ์ของแวดวงธุรกิจปัจจุบันตอนนี้ตัวเลขที่คาดว่าจะมีการ movement ของการก่อสร้างซึ่งเคยประมาณการไว้ถึงเกิน สองจุดหนึ่ง ล้านล้านเนี่ยปฏิบัติจริงๆตัวเลขจริงๆอยู่ที่ประมาณแค่ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทเท่านั้นเองเท่าที่มีบทวิเคราะห์จากหลายๆแหล่งสถาบันการเงินนะครับแต่ตัวเลขต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้ให้ดูว่าธุรกิจก่อสร้างที่ดูชะลอตัวลงเนี่ยเรา Arrow Syndicate จะรับมืออย่างไรทำยังไงให้ธุรกิจของเราสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างมั่นคงแข็งแรงปีนี้จะเห็นได้ว่าตัวเลขไตรมาสหนึ่งเนี่ยเรามียอดรายรับอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเจ็ดล้านนะครับเปรียบเทียบกับไตรมาสที่แล้วอยู่ที่สามร้อยห้าสิบห้านั่นหมายถึงว่า drop ลงไปเกือบๆจะถึงหลายเปอร์เซ็นต์พอสมควรนะครับสามร้อยห้าสิบห้าเป็นสามร้อยยี่สิบเจ็ดแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผลกำไรหรือว่าบรรทัดสุดท้ายในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเราทำกำไรบรรทัดสุดท้ายไว้ที่ยี่สิบแปดเศษในขณะที่ช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยเราได้แค่เจ็ดล้านบาทเพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่ามันก็กลับมาเติบโตได้ในระดับหนึ่งปัจจัยต่างๆก็น่าจะเกิดจากต้นทุนที่สามารถควบคุมได้วัตถุดิบที่อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างเสถียรพอสมควรเราใช้เหล็กประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวัตถุดิบหลักของธุรกิจเราแล้วราคาเหล็กในปีนี้เนี่ยอยู่ค่อนข้างอยู่ค่อนข้างมีเสถียรภาพพอสมควรการเหวี่ยงตัวของธุรกิจเหล็กซึ่งเคยเกิดในหลายๆปีเนี่ยปีนี้ดูจะด้วยสภาวะของเศรษฐกิจโลกด้วยครับทำให้วัตถุดิบเราสามารถควบคุมได้ดีส่วนหนึ่งต้องบอกว่ามั่นใจว่าหลังจากปัจจัยทางด้านงบประมาณจากภาครัฐก็ดีปัจจัยเรื่องของการลงทุนของนักลงทุนเอกชนก็ดีที่ยังมีการลงทุนในหลายๆโครงการในขนาดใหญ่เนี่ยที่มีการชะลอตัวเนี่ยน่าจะดีขึ้นในหลังในช่วงครึ่งปีหลังเพราะแน่นอนว่างบประมาณของประเทศที่มาช้าก็จะมาเร่งรัดเอาในช่วงไตรมาสที่สามของปีหกเจ็ดนี้และแน่นอนว่างบประมาณปีหกแปดที่มากที่สุดในในงบประมาณของภาครัฐแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเติบโตในโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลักนั่นหมายถึงว่า Arrow Syndicate เนี่ยก็น่าจะกลับมาสร้างผลงานที่ดีให้กับท่านนักลงทุนอีกครั้งนะครับในช่วงปีหน้าเราหวังว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าธุรกิจที่มันฟื้นตัวในภาพของธุรกิจก่อสร้างเนี่ยน่าจะส่งผลเด่นชัดในช่วงตั้งแต่ไตรมาสสาม สี่ ปีนี้เป็นต้นไปส่วนหนึ่งเนี่ยการรับมือกับสภาวะต่างๆเราก็พยายามจะปรับตัวพอสมควรให้กับคนที่เข้ามาในแวดวงธุรกิจก่อสร้างซึ่งธุรกิจรับเหมาเนี่ยดูจะสวิงพอสมควรนะครับกับเรื่องตัวเลขของ cash flow ก็ดีเรื่องของตัวต่างๆเนี่ยปีนี้เราปรับแผนนิดนึงเราปรับแผนโดยการรับรู้รายได้โดยผ่านตัวแทนจำหน่ายเป็นหลักจากเดิมเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณตั้งห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ปัจจุบันเนี่ยเราจำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่ายถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นหมายถึงว่าเราลดความเสี่ยงในเรื่องของ cash flow ของผู้รับเหมาไปได้ระดับหนึ่งซึ่งทำให้เรามั่นใจว่าการถูกตั้งสำรองก็ดีการถูกเป็นภาระเรื่องการติดตามหนี้สินก็ดีน่าจะหายไปเยอะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็คาดหวังว่าการเติบโตในธุรกิจที่จะกลับมาทั้งช่วงไตรมาสสาม สี่ทั้งช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีหลายโครงการจ่อจะขึ้นต่อจะขยับตัวพอสมควรก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนได้ว่าเราน่าจะฟื้นตัวกลับมาอย่างรวดเร็วในปี สองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยไปปลายปีเนี่ยแน่นอนว่าเรายังอยู่ในธุรกิจของท่อสำหรับงานระบบในอาคารเป็นหลักเราก็มีการปรับปรุงกระบวนการผลิตเอ่ยการลดต้นทุนกระบวนการผลิตแน่นอนว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับมันมีผลิตภัณฑ์ทางด้านงานท่อสำหรับงานระบบปรับอากาศซึ่งน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นในความเป็นธุรกิจของ Arrow Syndicate อีกต่อไปก็คืองานท่อลมชนิด พี ยู โฟม ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เราน่าจะนำเข้าสู่ตลาดช่วงประมาณไตรมาสสามช่วงเดียวกันนะครับก็ถือว่าไตรมาสสามน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกกับ Arrow Syndicate ครับเราลงทุนสำหรับธุรกิจใหม่เนี่ยไม่เยอะปีนี้เราเตรียมตั้งงบไว้แค่ประมาณสัก สามถึงสี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้านเศษๆนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมากกว่าประมาณสักสามสิบ ล้านเพื่อลงทุนในเครื่องจักรสำหรับการผลิตสินค้าตัวใหม่ธุรกิจวัสดุสำหรับงานรับเหมาเนี่ยยังมีปัจจัยหลายๆปัจจัยเข้ามาทำให้เรายังมีความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนขนาดใหญ่ๆอยู่เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่การลงทุนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระบบอัตโนมัติในอาคารการรับเตรียมรับมือกับค่าแรงที่มีการขยับตัวอย่างชัดเจนในเรื่องของการใช้ labor intensive การใช้ค่าแรงเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตสินค้าครับเราก็ยังจะปรับปรุงในระบบ automation ระบบอัตโนมัติให้กับเครื่องจักรของเราเพื่อลดต้นทุนการผลิตเป็นเป้าหมายหลักการเพิ่มสินค้าตัวใหม่ก็ใช้เครื่องจักรกระบวนการผลิตเพิ่มขึ้นเพียงรายเดียวเพราะฉะนั้นปีนี้ลงทุนไม่เยอะเพราะว่าเรามองว่าเราจะพลิกฟื้นกลับมาในเรื่องของต้นทุนมากกว่าตัวอื่นเนี่ยถ้าท่านใดตามผลประกอบการของ Arrow Syndicate จะเห็นว่าหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมาเรา drop ไป สองถึงสาม ปีช่วงโควิดตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย drop ลงอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเราเริ่มเชิดหัวขึ้นบ้างในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แต่ก็เราก็มาพบกับการชะลอตัวอีกครั้งหนึ่งของธุรกิจก่อสร้างแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโดยพื้นฐานของเราเนี่ยที่เห็นว่าถ้าธุรกิจก่อสร้างเงยหัวอย่างรวดเร็วนะครับหรือว่าเติบโตฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเนี่ยเราก็จะกลับมาเร็วกว่าที่ควรเป็นนะครับเราจะกลับมาก่อนเสมอสิ่งหนึ่งก็คือเราผลประกอบการของ Arrow Syndicate เนี่ยเราปันผล ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ มาทุกปีนะครับช่วงหลังนโยบายปันผลมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิเนี่ยก็ยังเชื่อหน้าชูตาพอสมควรกับ Arrow Syndicate นะครับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนที่ถือหุ้น Arrow ได้นะครับว่าแน่นอนว่าเรายังมีกำไรในพื้นฐานที่ดีเป้าหมายเรื่องกำไรสอง digit เนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหรือไม่คงต้องขึ้นอยู่กับโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งการขยับตัวของการลงทุนจากภาครัฐจะมาอย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามั่นใจว่าผลประกอบการจะเป็นเชิงบวกนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปของ Arrow Syndicate ขอบคุณครับ
สารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ